สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผมวันนี้ช่องเกษตรบ้านนาสองครับผม สตูดิโอกับผมช่องวัวบ้านบ้าน และช่องสาระดีๆทั่วไปพี่น้องเนาะก็มีความรู้ดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ากับผมเนาะ วันนี้ก็สิมาแนะนำงัวกับผมเนาะงัว สายพันธุ์ไทยกลางกับ สายพันธุ์ไทกี้ครับผมที่ผมเอามาเลี้ยงเนาะนี่ครับผม ตัวสีขาวพี่น้อง ตัวนี้เป็น วัว ไทยกลางครับผมวัวไทยกลางครับผมเนาะ ตัวนี้ถ้าเป็นถ้าเราซื้อมาในราคาแบบ ไม่มีลูกนะราคาก็ตกมัน หมื่นกว่าบาทนะพี่น้องว่าแพงเนาะหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วแต่สภาพงัวเลยพี่น้อง ถ้าถ้าว่างัวพร้อมหลายมันก็บ่แพงพี่น้องถ้างัวอ้วนนี่ก็แพงครับผม เอามาเป็นโคมแม่ลูกกับผมนี่ อันนี้เป็นลูกของอีขาวเมื่อกี้ครับผม เป็นตัวนี้เป็นลูกผสมมานะเป็นลูกผสมหลอดพี่น้องครับผม ลักษณะงัวไทยกลาง กับงัวไทยกี่ครับผมก็สิต่างกันในพี่น้องบ่หรือว่างัวไทยวัวไทยพื้นบ้านเรานี่แหละเนาะ มาพี่น้องส่วนทรง ส่วนทรงขนาดก็สิต่างกันในพี่น้องเห็นบ่ บ่พี่น้องเห็นบ่ตัวนี้อาจสิน้อยกว่านิดนึงแต่ก็ถือว่าน้อยแห้งพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่งงัวสายพันธุ์กระโดนนี่ดีบ่อันนี้ก็ดีครับผมแต่ว่าสายพันธุ์กระโดนนี่ก็มันน้อยกว่านี้ครับผมน้อยกว่านี้น้อยนึงเนาะพี่น้องมันแล้วแต่สภาพพี่น้องเนาะแล้วแต่สภาพการเลี้ยงดูแลคือกันพี่น้อง แต่วันนี้สิพามาแนะนำ วัวสองสายพันธุ์ก่อนเป็นวัวไทยกลางครับผมนี่แหละนี่เป็นไทยกลางพี่น้องตัวนี้ เป็นวัวสีขาวครับผมเนาะ อันสีคงสีขาวบ่เกี่ยวเลยพี่น้อง เดี๋ยวอย่าลืมว่าเป็นวัวไทยพันธุ์ไทยพื้นบ้านเฮาพี่น้องเนาะมาแต่แต่ก่อนตะกี้พี่น้องเนาะก็ ถามว่าวัวสายพันธุ์นี้ดีบ่พี่น้องมันก็ดีครับผมแล้วแต่คนมักคนชอบพี่น้องเนาะ แต่ก็ราคาก็สิบ่สูงบ่ใดพี่น้องก็แล้วแต่ความรักความชอบความ ดูแลเอาใจใส่แต่ละคนนะครับผมไม่เหมือนกันนะเพราะว่า บางคนก็ชอบอาจชอบสายพันธุ์อะไรนะ เองกอกเองกัดชาลเล่อะไรหลายอย่างบ่หมอกบ่มันพี่น้องเนาะ แต่ วัวสายพันธุ์นี่เลี้ยงเนี่ยมีข้อเสียบ่ครับผม อันนี้ข้อเสียมันก็ ผมบ่แน่ใจนะพี่น้องนะว่าข้อเสียมันจะมีอะไรบ้างนะ สังเกตเบิ่งว่าข้อเสียมีหยังบ่ครับผมอันนี้เดี๋ยวผมสิหาข้อมูลมาให้เด้อพี่น้องเด้อว่าข้อเสียมีหยังแหน่ครับผม ข้อเสียแทบจะไม่มีนะเพราะว่างัวตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องมันแบบว่าหยังก็มันทนทานโรคเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งทนทานโรคสองดูดูแลง่ายครับผม นี่แหละพี่น้อง ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็บ่ค่อยได้แล้วพี่น้องแล้วแล้วแต่แบบว่าเฮาสิเข้าใจบ่ว่าการดูแลรักษาวัวมันจะดีแค่ไหนนะแต่ว่าคลิปนี้สิพามาแนะนำพี่น้องเนาะเป็นวัว สายพันธุ์ไทยกลางและไทยกี้พี่น้องให้บ่นี่นี่ตัวสีขาวนี้ ตอนใหม่ๆนี้ไม่อ้วนขนาดนี้นะพี่น้องใหม่ๆมันจะจ่อยพี่น้องพร้อมๆพี่น้องจ่อยๆเลยพี่น้องเพราะว่า เป็นใหม่ๆเนาะเพราะว่าเอามาจากกระเจ้าคลิปก่อนเคยลงไว้อยู่พี่น้องว่าคือเอามาจากฟาร์มเลยพี่น้องเป็นเป็นงัวก็เจ้าขังเนาะพี่น้องแบบว่าบ่ค่อยได้ดูแลเด้ คิดว่าดูแลอยู่พี่น้องอาหารจะบ่ทั่วถึงเนาะมันเลยจ่อยก็เลยผอมกับผม มากับลูกสาวเพิ่นบ่นี่อีกจักจันน้อยบ่นี่จักจันน้อย เอามาเลยตัวนี้เป็นวัว ผสมพี่น้องตัวนี้เป็นอเมริกันบราห์มันครับผมตัวนี้นี่เป็นปองลูกไทกี้ไทยกลาง เลือดพี่น้องอู้ยยังถือเลือดก้อนน้ำบ่นี่ตัวนี้ พี่น้อง นี่เป็นลูกผสมพี่น้องลูกผสมจากที่เกิดจากวัวบ้านๆนี่วันนี้แหละนี่แหละ อันนี้เป็นแบบโคมตัวพี่น้องแบบผสมแบบโคมตัวนะหรือแบบผสมสดเลยพี่น้องไม่ได้แบบผสมเทียมหรอกพี่น้อง นี่แหละ โอ้พี่น้องเนาะบอกไปลายต่างเนาะบอกไปมัวเลยนี่ตัวมัวเลยพี่น้องเนาะก็มาเขา เขาล็อกต่อพี่น้องเนาะแต่ว่าวัวไทยกลางก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า ส่วนทรงก็จะต่างกันพี่น้องเห็นบ่นี่แหละส่วนทรงก็ต่างกันกับวัวอันไทยกี่ได้พี่น้องเห็นบ่ลักษณะจะต่างกันนะว่าตัวนี้จะสูงกว่านะ สูงกว่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเลยตัวนี้ประมาณจะเป็นร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบลงพี่น้องตัวนี้นะ เพจวัวไทยกี่นี่สีบ่สูงกว่านี้นะพี่น้องสีซ้ำนี่แหละพี่น้อง กับวัวไทยกลางไทยกลางก็สีสูงกว่านี้บ่ได้พี่น้องก็ซ้ำนี่แหละแต่ว่าเฮาสิผสมพ่อพันธุ์อื่นได้บ่ครับ อันนี้ได้ครับผมนะพ่อพันธุ์อื่นก็ได้อยู่เช่นชาโลเล่ อเมริกันบรามัน งัวใหญ่ได้อยู่ครับผมงัวใหญ่ได้อยู่งัวพันธุ์อื่นใหญ่ได้อยู่ครับผมแต่ว่าขนาดที่พ่อพันธุ์ที่ไม่ใหญ่เกินได้พี่น้องได้ เนี่ยพี่น้องพ่อพันธุ์ที่อาจจะไม่ใหญ่เกินได้พี่น้อง แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องได้พี่น้องแต่ว่าทางที่ดีผมบ่อยากให้ผสมแบบ พ่อพันธุ์ที่ใหญ่เกินนะเพราะว่าระบบโครงสร้างของวัวแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยพี่น้องเพราะว่า บางคนบ่อยากได้พันธุ์งามๆเพิ่นก็ผสมเอาแบบพันธุ์ใหญ่เลยเกิดมันก็ มันก็ได้คือกันพี่น้องเนาะก็อาจจะปรับโครงสร้างนำแม่พันธุ์เขาเนาะข้างในพี่น้องเนาะ แปลว่า เขาก็สิปรับโครงสร้างรูปร่างของเขานำแม่เขาแหละแต่ถ้าเราผสมมาได้มันก็บ่เกี่ยวกันดอกพี่น้อง บางคนว่าอุ้ยสมพันธุ์ใหญ่หลายออกได้บ่ว่าลูกมันสิบ่ใหญ่บ่เพิ่นว่า อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับผมเนาะถ้าว่ามันออกบ่ได้อีหลีพี่น้องเฮาก็ต้อง โทรหาหมอพี่น้องหมอออกซอยกับผมเนาะนี่แหละถ้าเราคิดจะผสมพ่อพันธุ์ตัวตัวใหญ่นะวัวไทยกลางแบบนี้ผสมได้ไหม มีผู้คนถามมาว่าสมได้ครับผมสมได้ สมได้แต่ก็ต้องดูพ่อพันธุ์ด้วยแล้วก็ต้องดูแม่พันธุ์เราด้วยว่า มันใส่ลูกดีบ่นะผมเนาะบางเทื่อให้บางเทื่อเอาพ่อพันธุ์งามมาผสมออกมาอาจสิบ่งามก็ได้พี่น้องมันแล้วแต่อัน แม่พันธุ์งูเห่าได้พี่น้อง ตัวนี้ว่านี่พี่น้องพี่น้องตัวนี้แม่ขาวเนาะ ผสมลูกแดงออกมาพี่น้องก็งามเลยเห็นบ่นี่นี่นี่ อืม ผสมลูกแดงแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังไดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงัวแดงมาเนาะเพราะว่าผมเอามาก็บ่ได้เขาก็บ่ได้บอกว่า เป็นพ่อพันธุ์อีหยังนะรู้แต่ว่าเป็นลูกที่เกิดจากลูกผสมหลอดพี่น้องตัวนี้ ลูกผสมหลอดพี่น้อง ส่วนตัวนี้ เจ้าโกโก้เป็นลูกผสมโคมโตจากวัวไทกี้ครับพี่น้องเนาะ เอาเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเล่าเรื่องไทยกลางไปแล้วเนาะ กับการผสมพ่อพันธุ์ตัวโตได้ไหมก็ผสมได้ครับผมเนาะเขาก็จะปรับโครงสร้าง ตามสภาพวัวไทกี้ไทยกลางเรานี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะตัวอย่างว่ามันจะออกได้พี่น้องออกได้คือเก่าครับผมเนาะเพราะว่า ลูกวัวจะปรับโครงสร้างตามแม่พันธุ์ของวัวเองพี่น้องเขาจะออกมาโต้ข้างนอกเลยพี่น้องอืม อยู่ในท้องมียังเป็นอันตรายยังบ่บ่เป็นยังครับผมเขาก็จะปรับอุณหภูมิตามร่างกายของแม่เขาแหละ แม่เขาพาหน่อยกันหน่อยครับผมแต่ว่าวัวสายพันธุ์ชนิดนี้จะออกมาตัวข้างนอกได้พี่น้อง เข้าใจนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ผสมพันธุ์ใหญ่ได้บ่ครับผมผสมได้ครับผมผสมได้อืมผสมได้แหละมีการบามั่นทุกอย่างได้หมดพี่น้องเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะ ชาโลชาโลเล่วัวสายพันธุ์เองก็เองกัดอีหยังก็บิดมาเตอร์ได้หมดครับพี่น้องครับผมเพราะว่าเขาจะออกมาตัวข้างนอกพี่น้อง เพราะตรงจานว่า อาจจะบุลุบุลุทั้งทะลักบอกครับบ่ต้องห่วงผมไม่มีปัญหากับผม ถ้าออกไม่ได้จริงๆต้องโทรตามหมอพี่น้องเนาะเนาะ โทรตามหมอเด้อพี่น้องเด้อสัตวแพทย์ประจำท้องที่ครับผมเนาะให้มาออกลูกซอยเด้อพี่น้องกันมูเอาลูกได้ คณะสมพอพันธุ์ทางดีไม่ต้องกลัวเลยพี่น้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะออกไม่ได้ครับผมออกได้แน่นอนครับผมเพราะว่าผมเคยทำแล้วก็ตัวนี้เห็นบ่นี่นี่นี่แหละ บ่นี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 ่ นี่เป็นลูกของวัวไทกี้เห็นบ่นี่นี่นี่อีขาวเห็นบ่อี อีไม่ขาวว่าพิษนะพี่น้อง อีเท่าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ตอนนี้ลูกชายของแกได้ประมาณห้าเดือนแล้วจะห้าเดือนเต็มเลย สี่เดือนกว่าจะห้าเดือนอะไรบ่นี่นี่แหละ ลักษณะวัวไทกี้ผสมเหมือนวัวไทยกลางได้ไหม ได้เหมือนกันครับผมก็โครงสร้างจะคล้ายๆกันกับวัววัวเพศนี้กับผมเนาะ แหละพี่น้องเด้อ ให้เรียนรู้ไว้กับพี่น้องการเลี้ยงวัวก็ต้องศึกษาด้วยพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ว่ายากดอกพี่น้องนี่แหละ นี่เป็นวัวไทกี้กับผมหรือเป็นวัวไทยพื้นบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเนาะ นี่กับผม ลักษณะอาการการเลี้ยงทนทานโรคไหมก็เหมือนกันกับวัวไทกี้แหละพี่น้องวัวไทยกลางแหละพี่น้อง ก็คล้ายๆกันแหละพี่น้องเนาะไม่ยากกับผม การดูแลก็เหมือนกันแหละทนทานต่อโรคเนาะ ทนทานต่อโรคครับผมกินง่ายอยู่ง่ายของวัวเพศนี้นะก็พอเลี้ยงหน่อย ถ้าเป็นราคาท้องตลาดล่ะ ก็ไม่แพงเหมือนกันนะถ้าตัวหนึ่งก็ตกประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันหมื่นถึงสองหมื่นกว่าบาทเลยแหละถ้าเป็นวัวแม่ลูกก็สองหมื่นกว่าถึงสามหมื่นเนาะก็แล้วแต่สภาพวัวด้วยว่าจะสวยหรือจะงามจะอ้วนจะพร้อมพี่น้องเนาะ นี่ก็แล้วแต่สภาพด้วยพี่น้องเด้อว่า งัวเอามานี่มันสิอ้วนสิจ่อยบ่คันเอามาเป็นซี่โครงก็อาจจะบ่แพงพี่น้องเนาะแล้วแต่เราจะตกลงราคากันได้กับ คนขายงัวพี่น้องเนาะว่าเขาสิได้ดีส่ำใดกับผม นี่แหละวันนี้ การผสมพันธุ์ล่ะ พ่อพันธุ์อื่นได้ไหมก็คือผมคือว่าไว้พี่น้องเนาะก็ได้ครับผมได้เหมือนกันแหละอืมได้ทั่วไปกับผมเนาะได้หมดพี่น้องได้หมดทุกอย่างกับผม เพราะว่าเพิ่นก็สิปรับสภาพคือกันกับวัวไทยกลางแหละพี่น้องในในระบบข้างในเขาเนาะพี่น้อง ปรับสภาพข้างในร่างกายของเขาแหละอืม วัวสายพันธุ์ที่นี้จะออกมาตัวข้างนอกคือเก่าครับผมบ่ว่าจะเฮาสิผสมสายพันธุ์นั้นก็ตามบ่ว่าจะเป็นชาลาเลแองกัสบิดมาสเตอร์อย่างก็แล้วแต่พี่น้องเนาะอเมริกันบ่บอกมามันทุกอย่างเลยพี่น้อง ได้หมดพี่น้องกับผมเนาะ เป็นหยังบ่อยากให้ผสมของต่อขอบพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่งามพี่น้องมันสิงัวมันสิกระแด่งพี่น้องเนาะ ว่าจะพัฒนาสายพันธุ์ครับผมเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาผสมกับผมมันจะได้งัวที่สวยงามเห็นบ่นี่คือตัวนี้เห็นบ่นี่นี่แหละเห็นบ่นี่อายุสี่เดือนกว่าห้าเดือนแล้วพี่น้องงามขนาดเห็นบ่นี่ พอเพิ่นอเมริกันบามันพี่น้องครับผมห้องลูกไอ้นี่ห้องลูกกันเพิ่นนี่ แหละ เลยพี่น้องเนาะมีความรู้ดีมาฝากกันพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะ กับวัวบ้านบ้านเฮาพี่น้องเนาะบางคนที่ถามมาว่า ผมมีงัวบ้านครับผมแต่ผมบ่กล้าผสมงัวพันธุ์ผสมได้บ่ครับผมผสมได้คือกันครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นผสมสดผสมแบบโคมโตครับผมได้คือเก่าครับผมเนาะ อืม ถ้ามีพ่อพันธุ์แบบตำบ้านเฮาผสมแบบโคมโตดีกว่าผมมั่นใจกว่านะ ถ้าแบบผสมหลอดดีบ่ครับเพิ่นว่าบางคนถามว่าดีครับผมก็แล้วแต่ ว่าเฮาจะจับรอบสัตว์แม่นบ่ครับพี่น้องเนาะ ว่าจับรอบสัตว์แม่นไหมจับแม่นแค่ไหนครับผมเนาะ ถ้าจับแม่นครับผมสมเทียมก็ดีครับผมแล้วแต่นะนี่ผมจะไม่พูดว่าสมสดสมเทียมไม่ดีหรือไม่ดีนะ ผมจะไม่ว่าใครทั้งสิ้นเพราะว่าการผสมสดผสมเทียมแล้วแต่คนจะมักพี่น้องเนาะครับผมเนาะว่าสิมักไปใดครับผมเนาะ แบบพี่น้องก็ลองศึกษาเบิ่งครับผมเนาะว่าจะเอาไปใดครับผม ว่าที่ผมเล่ามานี่ว่ามีสาระไหมหรือว่าไปว่ามาก็ปวดหัวคือกันผมก็ได้ก็พี่น้องเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มียังไม่พี่น้องที่มาฝากกันกับผมเนาะแนะนำเควัว ไทยกลางและวัวไทยกี้เนาะ แนวคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งวัวไทยกระโดนพี่น้องเนาะ ไทยกระโดนว่าวัวไทยกระโดนจะสมพ่อพันธุ์แบบ วัวไทยกี้ไทยกลางได้ไหมอันนี้ รอชมคลิปหน้ากับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย